สวัสดีครับอยู่กับพวกเราทีมงานห้าคู่สีจีโดนใจบายบิลลี่ครับสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวด้วยนะครับวันนี้ลุยกันต่อครับสำหรับห้าคู่สำคัญและแน่นอนครับว่าก่อนจะไปลุยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดด้วยครับและแฟนๆท่านใดอยากจะเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมไปเจอกันที่แอปสีเขียวบิลลี่แปดแปดเข้ามารับข้อมูลได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับเอาครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับเกมคู่แรกในศึกฟุตบอลซุปเปอร์คัพของสเปนรอบชิงครับบาร์ซ่าดวลกับมาดริดต้องบอกว่าสถิติการเจอกันหกครั้งหลังบาร์ซ่าดีกว่านะครับชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนมาดริดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวบาร์ซ่าชนะติดต่อกันมามากกว่าเก้านัดในขณะที่มาดริดชนะติดต่อกันมาเพียงแค่ห้านัดเท่านั้นครับกำแพงเบื้องต้นครึ่งเมตรจึงขอมองไปที่บาร์เซโลนาก่อนครับส่วนเกมคู่สองครับในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพเกมระหว่างลีดออกดวลกับดาร์บี้เคาน์ตี้สี่เกมหลังดาร์บี้ไม่สามารถเอาชนะลีดได้เลยนะครับและผลงานในรอบห้านัดที่ผ่านมาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวส่วนลีดยูไนเต็ดเนี่ยไม่ชนะมาแล้วสี่เกมก็จริงครับแต่พวกเขายันเสมอได้ทั้งลิเวอร์พูลแมนยูรวมไปถึงซันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับกำแพงก็ออกมาดีสุดๆเกมนี้จึงมองไปที่ลีดยูไนเต็ดครับส่วนเกมคู่ที่สามครับอาร์เซนอลดวลกับพอร์ตสมัธซึ่งผลงานของพอร์ตสมัธเนี่ยเจอกับอาร์เซนอลตลอดสิบนัดที่ผ่านมาไม่ชนะเลยนะครับในช่วงหลังเนี่ยแพ้แบบกระฉูดผลงานช่วงหลังอาจจะดีขึ้นครับแต่ถ้าเอามาเทียบกับอาร์เซนอลที่สิบนัดหลังมีพลาดท่าให้กับแอสตันวิลล่าไปเพียงแค่เกมเดียวยังห่างกันหลายขุมถึงแม้จะ rotation กำแพง หนึ่งจุดสองห้า ไปที่อาร์เซนอลเท่านั้นครับส่วนเกมคู่ที่สี่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปะทะกับไบรตันซึ่งแมนยูผลงานเจอไบรตันช่วงหลังไม่ดีนะครับแถมการออกไปเล่นสามเกมล่าสุดเสมอมาหมดด้วยครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งในขณะที่ไบรตันก็ฟอร์มหลุดพอดีเหมือนกันครับชนะได้เพียงแค่ครั้งครั้งเดียวครับจากห้าครั้งหลังสุดกำแพงเบื้องต้นครึ่งเมตรจึงขอมองไปที่ยูไนเต็ดก่อนครับส่วนเกมคู่สุดท้ายครับคู่ที่ห้าไปกันที่บาเยิร์นมิวนิกครับที่คืนนี้หัวตารางจะออกไปดวลกับโวล์ฟบวกครับซึ่งทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับเจอกับโวล์ฟบวกชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากสิบเกมที่ผ่านมาล่าสุดกดไป สามสอง ครับกำแพงอาจจะไม่กระฉูดมากแต่ดีกว่าชัดเจนนะครับบาเยิร์นตอนนี้สิบเกมหลังชนะไปทั้งหมดเจ็ดครับเสมอสองแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวล่าสุดถล่มซันบวกมาศูนย์ต่อห้าส่วนวูฟบวกครับพวกเขาห้าเกมหลังสุดชนะได้สองเท่านั้นนะครับและล่าสุดพวกเขาก็ไม่สามารถปราบพยศอามาโดราได้นะครับก็ทำให้เสมอไปเกมนี้กำแพงเนี่ยไปที่ สองจุดห้าสาม นะครับถือว่าแรงพอสมควรแต่เกมนี้บิลลี่ยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกผ่านได้ครับและนี่ก็เป็นในส่วนของห้าคู่สีจีโดนใจบายบิลลี่ถ้าแฟนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ